สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Star Oracle นะคะ วันนี้จะกลับมาพบกับคลิปดวงความรัก เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาวราศีกันย์ให้ความเคารพนับถือนะคะ ขอให้ช่วยส่งพลังงานเปิดจิตเปิดใจให้ลูกสามารถอ่านไพ่ได้อย่างตรงไปตรงมา จริงใจและสื่อสารได้อย่างถูกต้องเพื่อให้เพื่อนๆชาวราศีกันย์นำไปใช้อย่างมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำของเพื่อนๆกลุ่มกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มคนมีคู่เนาะ กลุ่มคนมีคู่ แล้วก็กลุ่มที่สองอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มคนโสด แล้วก็กลุ่มคนโสดแบบมีคนคุยนะคะ โอเค เราจะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่แทนเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ โอเค อืม โอเค เราเห็นพลังงาน อันแรกเลยนะคะ Good Luck Charm Good Luck Charm ใบนี้ค่ะ ก็คือถ้าเทียบกับไพ่ Rider Waite ก็คือไพ่ เอ่อ Wheel of Fortune นะคะ ก็ที่เราเห็นมีไพ่ Wheel of Fortune แปดเหรียญ แปดดาบ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ Broom ไพ่ Broom ในที่นี้เป็นเบอร์สิบสามนะคะ ก็คือจะเป็นไพ่เดทนะคะ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราเห็น อาอาการของ เราใช้คำว่าคนบางคู่นะคะ อ่ะ เราจะแยกก่อน ก็จะมีคู่ที่มีสถานะปกติ ซึ่งเป็นคู่รักที่มีสถานะปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร เราเห็นการช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวก็คือ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย ก็คือมากับ Eight of Pentacles เนี่ย ก็คือการสร้างฐานะ การช่วยกันสร้างฐานะ คุณอาจจะกำลังมีแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกัน คือต่างคนต่างอาจจะทำงานประจำอยู่ แล้วก็มีธุรกิจเล็กๆ ซึ่งปีนี้มันกำลังไปได้ดี คุณอาจจะชักชวนกันมา หรือใครคนใดคนหนึงออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลธุรกิจตรงนี้เป็นหลักก็เป็นไปได้สำหรับอันนี้นะคะ เพราะว่ามันมี Nine of Pentacles ก็คือมีในแง่ของการหาเงิน คือคุณอาจจะรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ คุณค่อยๆทำมาตลอด ค่อยๆลงไม้ลงมือทำมาทีละนิดทีละเล็กทีละน้อยอะค่ะ ทั้งคู่อะค่ะ สะสมประสบการณ์ แต่ถึงเวลาปีนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะและเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ลงมือลงแรงอย่างเต็มตัวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็คิดโปรเจกต์นี้มาพอสมควรแล้ว อ่ะ แล้วก็ได้ถึงเวลาที่จะได้เคลียร์อะไรที่มันไม่ใช่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะโอเค ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับกิจการอื่นๆ หรือทิ้งตัวจากงานประจำไปทำงานธุรกิจส่วนตัว อันนี้ก็เป็นไปได้สำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้ง และมาที่อีกมุมนึงนะคะ ที่เรารับพลังงานได้เหมือนกันก็คือ มีบางคู่ที่มีปัญหากันมานาน แล้วเหมือนหาทางออกไม่ได้ คิดไม่ตกว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีการจบลงของบางสิ่งบางอย่างนะคะ อันนี้คือพลังงานที่เราเห็น เราขออนุญาตเปิดเพิ่มให้อีกสองใบนะคะ สำหรับ คู่ที่มีปัญหา กันอยู่ตอนนี้ แล้วเราเห็นถึงการถอยห่าง นะคะ เราเห็นถึงการถอยห่างของคนใดคนหนึ่งก็คือมันมีปัญหาแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เลือกที่จะเงียบออกไปแล้วถอยออกไป แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งที่คิดหนักแล้วก็คิดมากนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดให้อีกสองใบเพื่อขยายสถานการณ์นะคะ แล้วก็ อาจจะเห็นหนทางหรือรายละเอียดของปัญหานะคะ อืม โอเค สิ่งที่เราเห็นนะคะ เราเห็น มีมาเพิ่มก็คือ Justice สิ่งที่คุณคิดไม่ออก แล้วก็ไม่อยากจะทำ แต่ด้วยความที่มันเป็นเหตุเป็นผล นะคะ มันก็เหมือนสุดทางแล้ว แล้ว Temperance ก็ขึ้นมา มันเกิดการเปลี่ยนแปลง การขยับ การจบลง และการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดหนัก แต่ว่าในเมื่อพอเป็นเหตุเป็นผลแบบนี้ค่ะ คุณจะทำความเข้าใจกับมัน ว่าเออสถานการณ์มันมาจนถึงในจุดที่ มันเหมือนกับค่อนข้างอึดอัดนะคะ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียว ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็ได้เนาะ เพราะอันนี้เราเห็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะเราไม่ได้เห็นสถานการณ์ทั้งหมด แต่มันมีในแง่ของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเป็นการปรับปรุงตัวเพื่อปรับความเข้าใจกัน แต่คุณอะคิดและคิดอยู่สักระยะหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ Justice ขึ้นมาประกบความคิดของคุณก็คือ คุณใช้เหตุผลเนาะ คุณไม่ได้ใช้อารมณ์ แล้วก็มีไพ่ เอ่อ Temperance มาประกบกับไพ่ Broom หรือไพ่ Death อะค่ะ ที่จะแบบ การเปลี่ยนถ่าย คือ transform อะค่ะ เปลี่ยนถ่าย แล้วก็เปลี่ยนมาสู่จุดที่ดี อาจจะเกิดการ ได้คุยกัน ปรับความเข้าใจด้วยเหตุและผลเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ เปิดไพ่ Dream Ritual ขยายให้สำหรับคนมีคู่ที่อยู่ในสถานะที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดขยาย ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ราบรื่นดีนะคะ อย่างที่เราบอกไป อาจจะมีการได้เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว หรือถ้าคู่ไหนไม่ได้คิดจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ความรักก็ราบรื่นดีมีความสุขดีนะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆราศีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูให้เนาะสามใบ ว่าสถานการณ์อะไรจะเป็นยังไงนะคะ Observe Transition อืม โอเค เราเห็นถึงความเชื่อมโยงกันนะคะ ความโยง ความเชื่อมโยงกัน แต่อันนี้เราคิดว่าจะเป็นของสถานะปกติอะค่ะ คุณจะ อันนี้เรากลับมาที่คนที่มีคู่ที่เหมือนกับว่า connect ซึ่งกันและกัน อย่างเช่น มีไอเดีย อยากจะช่วยกันสนับสนุนทำธุรกิจกันนะคะ อันนี้เราเห็นการเชื่อมโยง คุณมีไอเดียแบบทั้งสองคนนะคะ เป็นคนที่เป็นนักคิดนักค้านักขาย เป็นคนที่เก่งเรื่องการทำมาหากิน อาจจะไม่ใช่แบบค้าขายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ซิงโคร synchronicity ก็คืออย่างเช่น คุณอาจจะทำธุรกิจออนไลน์ หรืออาจจะเป็นโค้ช เป็นไลฟ์โค้ช เป็นครู เป็นคนที่ให้ความรู้ในโลกออนไลน์ก็ได้ ซึ่งเราเห็นการเชื่อมต่อการเชื่อมโยงอะค่ะ อันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่ จะทำธุรกิจอะไรร่วมกัน จะทำงานอะไรเพิ่มเติมร่วมกัน หรือคุณอาจจะขยายธุรกิจทำในสิ่งที่ต้อง connect และติดต่อกับผู้คนมากขึ้นนะคะ การเชื่อมต่อ อันนี้เราเห็นการจดจดจ้องจ้อง เพราะว่าคุณนะคะคิดมานานและสังเกตการมานานแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้พูดจริงๆสักที เราเห็นไพ่ transition ขึ้นมานะคะ ไพ่ transition ก็มีความหมายเดียวกันกับไพ่ temperance นะคะ มันจะต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน คงต้องคุยกันนะคะ อืม ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน เกิดขึ้น เราจะดูนะคะว่าไพ่ Guardian Angel อะค่ะ จะมีคำแนะนำอะไร จะหยิบให้หนึ่งใบนะคะสำหรับไพ่ Guardian Angel อืม New Beginning มันจะเป็นการ เป็นการ กวาดล้างนะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่ Transition แล้วก็ไพ่ Temperance ขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่ ก็คือ มันจะต้องเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่อะค่ะ อาจจะเป็นการปรับทัศนคติ ซึ่งกันและกันนะคะ เปลี่ยนนิสัยใหม่ๆ เพื่อปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายนะคะ มันจะมีการมี new beginning เกิดขึ้นนะคะ มีการเกิดใหม่ Beginning your new life นะคะ ก็คือมีการเกิดใหม่นั่นเอง เพราะว่าไพ่ใบนี้อย่างที่เราบอกมันคือ death ใช่ไหมคะ death คือการตายไปจบไป การจบลงของบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็จะมีการเกิดใหม่จากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะมีทั้ง transition แล้วก็ temperance คือมันยังไงมันก็ต้องเปลี่ยน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทัศนคติ นิสัย สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ของคุณทั้งสองคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ Witchcraft นะคะว่าไพ่ Witchcraft มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้นะคะ Magic Egg Beginning โอเค ก็ ตอกย้ำกับคำว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะเห็นคำว่า beginning ตรงนี้เนาะ beginning ตรงนี้นะคะ ก็คือยังไงซะมันต้องมีการเริ่มต้น มีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตใช้ไพ่ใบชาอีกสามใบเพื่อที่จะช่วยขยายหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อีกสามใบ ว่าจะเป็นอะไร จะมีสถานการณ์อะไรหรือเหตุการณ์อะไรที่ไพ่ใบชาอยากจะบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ โอเค Gavel involvement with the law เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะ Older woman dealing or relationship with อ่าผู้หญิงที่มีอายุมากนะคะ อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีอายุมากทางด้านกฎหมาย เรื่องพินัยกรรม เรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องสัญญาซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทั้งนั้นนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจธุรกรรมของคุณ อ่าฮะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารทางกฎหมาย อืม และ Firecracker นะคะ excitement มันจะมีการเริ่มต้นที่ตื่นเต้นนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ อ่ะเริ่มต้นใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่ คือหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับทัศนคติ ปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม อะไรยกใหญ่เลย เพราะมันจะเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนถ่ายสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เราเห็น เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเราไพ่ไพ่ self-care จะบอกอะไรเพื่อนๆเพิ่มเติมนะสำหรับเพื่อนๆคนมีคู่ชาวราศีกันย์ที่อยู่ในสถานะประมาณนี้เนาะโอเค Peace ความสงบสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะ Just because some people are fueled by drama doesn't mean you have to attend the performance. Make your life a drama free zone. โอเค บางครั้งอะค่ะ การที่เวลาที่เรามีปัญหา และเราไปเล่าให้คนอื่นฟัง ให้เพื่อนฟัง ให้ครอบครัวฟังอะค่ะ บางทีคนที่อยู่ในปัญหาแบบเราอะค่ะ เราไม่รู้จะพูดกับใครเนาะ พอเราไปบอกไป กลายเป็นว่า มันกลายเป็นเรื่องเรื่องใหญ่โตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรื่องนี้ควรจะคุยกับ คู่ของคุณที่เป็นคู่กรณีที่เรารู้สึกว่าข้องใจไม่พอใจอยากให้เขาปรับเปลี่ยนอะไร อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ควรคุยกันด้วยสันติ แล้วความสงบสุขมันจะเกิด มันจะเกิดแบบ new beginning เลย มันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น อาจจะเป็นการปรับปรุงตัวใหม่ แล้วก็เรียนรู้กันดีๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์นิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับมากับสถานะคนโสดนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เอาใจช่วยอยากให้คุยกันดีๆ มันมีโอกาสในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคุยกันเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับทัศนคติใหม่ๆ กับความคิดใหม่ๆนะคะ เพราะบางทีคนเราอะค่ะ อยู่ด้วยกันมานานอะอาจจะไม่ได้เคยแบบพูดอะไรกันเยอะเนาะ เพราะเหมือนกับอ๋อเป็นความเคยชินที่อยู่ด้วยกัน แต่คนเราอะค่ะ ทุกๆวันมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวัน เดือนที่แล้วเราก็คิดไม่เหมือนกับ เอ้ย เดือนนี้เราก็คิดไม่เหมือนกับเดือนที่แล้ว แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราอาจจะคิดอะไรใหม่ พฤติกรรมใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความเคยชินนะคะ มันทำให้ความรักสั่นคลอนลง อะไรที่กังวลอะไรที่วิตกอะค่ะ พูดมันออกมา เราว่าคนที่เขาไม่รู้เนอะว่าเขาทำ ทำพฤติกรรมแบบที่เราไม่ชอบอะค่ะ เราคุยกับเขาได้นะคะ เอาใจช่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมากับคนโสดทั้งสองสถานะนะคะ โสดแบบโสดจริงๆ กับโสดแบบมีคนคุย เดี๋ยวมาค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดทั้งสองสถานะนะคะ โสดแบบโสดจริงๆ กับโสดแบบมีคนคุย เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสับไพ่แทน แล้วก็เลือกไพ่ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างในเดือนมกราคม อืม ว้าว The Sun นะคะ ใบแรก เราชอบ The Sun ของสำรับนี้มากเลยค่ะ น่ารัก Nine of Cups อื้อหือ จะไม่โสดแล้วไหมเนี่ย Six of Swords อืม การเดินทางไปไหนเนาะ มุ่งหน้าหารักใหม่หรือเปล่า โอเค แซวอีกแล้ว The World ทั้ง The Sun ทั้ง The World เลย ไม่โสดแล้วล่ะ อืม อ่ะ The Hierophant โอเค ไม่ต้องเปิดเพิ่ม อันนี้เคลียร์ๆเข้าใจนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ คือตอนนี้ทั้งคนโสดทั้งที่มีคนคุยแล้วไม่มีคนคุยเนาะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วสดใสน่ารักมาก คือดึงดูดมากค่ะ ดึงดูดให้คนเข้าหา ดึงดูดให้คนเข้าหามากๆเลยนะคะ ณ สถานะตอนนี้นะ แล้วก็ที่ใบที่สองอะค่ะ ก็คือ Nine of Cups อะ ก็คือความสุขสมบูรณ์ คุณสมหวัง คือคนที่เป็นคนโสดตอนนี้ค่ะ ถ้าไม่มีใครคุยเลยนะ แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกอยากคุยกับใครอะ คุณมีความสุขในการอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรอบข้าง อยู่กับเพื่อน คุณมีความสุขแล้วคุณอะเป็นดาวเด่นในกลุ่มเลยนะ อืม ที่มีความสุขขนาดนี้ แล้วก็สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ก็จะอยู่ในจุดที่มีความสุขอะ คือคนที่คุยด้วยอะ ก็คือโอเค แล้วก็ The World ก็คือมีความเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ให้คุณนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้ Six of Swords นะคะ ก็คือเป็นการเป็นการเดินทางไปข้างหน้าจากที่เดิมไปสู่สิ่งใหม่ โอกาสของสถานะที่จะกระเถิบขยับอะค่ะ ใช้คำว่าอะไร ขยับเนาะ ขยับขึ้น จากการที่เป็นคนคุยมาสักระยะหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นความชัดเจน เขาจะมีความเอาใจใส่ การดูแล แล้วการหวงแหน แสดงความเป็นเจ้าของอะไรออกมา ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เออ สถานะมันจะขยับแล้ว และคือขึ้นมาเป็นไพ่ไฮโดรแฟนนะคะ ไพ่ไฮโดรแฟนเนี่ย ก็คือจะเป็นไพ่พระเนาะ เป็นไพ่พระ ซึ่งจะเป็นความแบบ มีความหัวโบราณ มีความอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี คืออันเนี้ยนัยยะก็อยากจะบอกว่าบางครั้งอะค่ะ ความสุขอะไม่ต้องไปเร่งมันเนาะ ให้มันเป็นความสุขที่เรื่อยๆ แล้วก็สุขทุกวันแบบเนี้ย สุขทุกวัน สุขทุกวันไปเรื่อยๆอะค่ะ เขาก็ยังมีไพ่มาเบรกนะคะ เพราะว่ามันขึ้นทั้ง The Sun แล้วก็ The World เนาะ คือความสุขสมบูรณ์ ความอิ่มเอมในใจ มีไพ่เก้าถ้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณมีความสุข แล้วก็เจอคนที่แบบดูแลคุณอย่างดีด้วย เขาก็เลยแบบ อ่ะ โอเค คุณจะเดินทางจากจุดหนึ่ง จากสถานะความสัมพันธ์หนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า เออ มีความสุขก็ดีนะ แต่ไม่ต้องรีบ โอเคไหมคะ เนาะ ไม่มีอะไรแย่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้มันกลมกล่อมแบบค่อยเป็นค่อยไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรมันนัก อืม ให้มันแบบ go go with the flow อะค่ะ ก็คือไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แล้วไพ่ใบชามีคำแนะนำอะไร คือเราเห็นนะคะ ไพ่มีพลังความสดใสมากๆนะคะ ทั้ง The Sun แล้วก็ The World เลย อืม ดูกันนะคะว่าไพ่ใบชาจะมีคำแนะนำอะไร เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ คนโสดราศีกันย์ โอเค Cat Two Face Friend คืออย่างหนึ่งอะค่ะ ที่จะต้องระวังอะเราว่าด้วยความที่สำหรับคนโสดแล้วก็คนไม่โสดทั้งคู่เลยนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ตีสองหน้ากับคุณอะต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งคุณอาจจะได้เจอคนแบบนั้นนะคะ เดือนมกรานี้ Grape time to go out and have fun เนี่ยค่ะ มันคือการขยับสถานะไปสู่อีกสถานะอีกเลเวลหนึ่ง คือคุณจะแบบได้ขยับแน่นอน Dog protection from powerful friend แต่คุณเจอคนสองหน้าก็จริง แต่คุณจะมีเพื่อนคุณนะคะที่เขาจัดการให้กับคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อ แล้วก็ตีสองหน้ากับคุณ คือคุณจะมีเพื่อนที่รักคุณมากกว่าค่ะ จัดการกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณ เห็นไหมคือเป็นคนที่ดวงดีโดยพื้นฐานนะคะ เป็นคนที่เป็นที่รัก The Sun เนี่ยมีความสุขสมบูรณ์มากๆอ่ะ คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเนาะ แล้วก็เป็นคนที่คนรอบข้างรัก อืม เพื่อนๆก็รัก เพราะฉะนั้นนะคะ จะไม่มีอะไรอ่ะมาทำร้ายคุณได้เลย แต่มันก็จะมีบอกเนาะ อย่างถ้าเป็นคนที่แบบ โสดแบบโสดสนิทยังไม่คิดมีใครอะค่ะ ก็อยู่กับเพื่อนล้อมรอบไปด้วยเพื่อน แต่ถ้าคนที่โสดแล้วมีคนคุยจะขยับสถานะค่ะ ก็ขยับได้ แต่อยากให้แบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อืม ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆแบบเก็บเกี่ยวความสุขไปทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อืม เพราะว่าโทนไพ่อะมีความสุขมาก The Sun แล้วก็ไพ่ The World เลย สวยงามจริงๆ อืม ชอบพลังงานจังเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะดูไพ่ อ่า Dream Ritual ให้สามใบนะคะ ว่าจะมีสถานการณ์อะไรอีกสำหรับชาวคนโสดราศีกันย์เนาะ อ่า approve <laughs> โอเค โอเค อ่า ขยับสถานะก็คือ approve แหละ โอเค โอ้ อยู่ๆก็ขึ้นมา approve เลย อีกใบหนึ่งนะคะ inspire และ relax โอเค ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็คือเห็น เห็นด้วย เพราะว่าขึ้นทั้งไพ่ The Sun และ The World คุณสองคนนะคะ มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน มาเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ relax เพราะมันขึ้นไพ่แบบไพ่สบายๆค่ะ ไพ่เดินทาง ไพ่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ไพ่ที่คุณจะได้ไปใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็ขยับสถานะนะคะ อืม แน่นอน ไม่รู้ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย คนโสดก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้คิดจะมีใคร คุณก็จะได้อยู่กับเพื่อนๆที่รักคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีเพื่อนที่ปกป้องคุณเสมอ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ Witchcraft Oracle นะคะ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรมาบอก อ่ะฮะ ว้าว Wish upon a star I am made from the stuff of star I matter โอเค สิ่งที่คุณอยากได้อะค่ะ มันมีความสดใส อิ่มเอมใจของคุณอยู่ ก็ทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะ คุณได้สิ่งนั้นแล้วนะ คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย แอปพูฟแล้วอะ ไม่มีอะไรไม่ให้แล้วป้า แอปพูฟแล้วอะ โอเค ไพ่สวยงามมากเลย อ่ะ โอเค ยังไงเราขอเปิดไพ่ Guardian Angel นางฟ้าผู้พิทักษ์ให้อีกอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวมีไพ่ self care อีก เรายังไม่หยุดง่ายๆ เราจะเปิดไปอีกนะคะ <laughs> เราอยากให้เพื่อนๆได้รับพลังงานที่เรารู้สึกอะค่ะ เราอยากให้พลังงานนั้นอะถ่ายทอดไปถึงทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ เราอยากให้ได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งที่เราได้รับมา เราอยากแบ่งปันนะคะ โอเค Intuition สัญชาตญาณนะคะ สัญชาตญาณนำพาไปเลยค่ะ โอเค ทุกอย่างมันสดใสสวยงาม อืม ดีจริงๆ คนโสดก็คือไม่โสดแล้วล่ะ คุยคุยไปก็เลื่อนสถานะแน่นอนละ โอเค เราขอหยิบไพ่ self-care อีกใบหนึ่ง โอเค เห็นไหมคะ Change course ก็คือการปรับเปลี่ยนสถานะ A closed door is an invitation from life to move in an even better direction. It's time to change course. ถึงเวลาเปลี่ยนสถานะแล้วค่ะ แอปพูฟเนาะ ดูดิ เนี่ย ไม่รู้จะต้องพูดอะไรอีกเลย คนโสดราศีกันย์ไม่โสดแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดือนหน้าต้องดูอันนี้แล้วนะ ไปดูสถานะคนมีคู่แล้วนะ ไม่ต้องรอคลิปท้ายคลิปแล้วนะ คือไปดูต้นคลิปเลยนะ ไปดูสถานะคนมีคู่ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการรับชม ขอบคุณที่มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะ สำหรับความรัก เดี๋ยวเราจะทำคลิปดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ น่าจะปล่อยสักวันที่เจ็ดวันที่แปดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำแล้ว งั้นก็รับพลังงานดีๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนกุมภาค่ะ อ่านสถานะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแล้วอัปเกรดไปแล้วอะค่ะ เดือนหน้าค่ะ อ่านสถานะคนมีคู่นะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ